พลาสติกใส 7.50 บาท 10 โล ทองเหลืองปั๊ม โลละ150 งวดนี้เจ๊จุ๋มได้หลายบาทเลยแฮะ
ปีเตอร์ อยู่ตรงไหนเนี่ยปีเตอร์ อ้าว
เอ้าลูกหมูมาหาฉันมีอะไร
ฉันเอาเศษเหล็กมาขายไม่ใช่เศษใจแน่นอน
ไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวฉันไปดูให้
นู่นกองอยู่หน้าบ้าน คนกันเองขอราคาดีๆเลยนะ
ไม่ได้ ทุกคนต้องเท่าเทียมกันราคาไหนราคานั้นจ้ะ
โห
ไปแล้วรีบตามมาล่ะระวังโดนโกงนะ
แค่นี้ก็ให้เพื่อนไม่ได้นะ
โหไอ้ ไหนแกบอกว่าฉันจะได้ไงดูสิเนี่ยเงินหมดบัญชีแล้ว
เอานะการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงแบบนี้แหละเนื้อทอง
แต่ฉันไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะไอ้
ถ้าแกไม่มี แกก็ไปขอแฟนแกสิ มันเป็นถึงคนรับซื้อของเก่าเลยนะ
จริงด้วย ไปไอ้ฉันจะไปขอเงินมัน
ทั้งหมดเธอจะได้220นะลูกหมู
โห ให้น้อยจัง จะงกไปไหนเนี่ย
ก็ปกติ ฉันจะเก็บเงินแต่งเมีย
อ๋อ จะแต่งแล้วเหรอ
ก็มีคุยไว้แล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหน ฉันรอเซอร์ไพรส์ในทองทีเดียว
อ๋อ ดีแล้ว สำหรับผู้หญิง การแต่งงานถือว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยนะปีเตอร์
ฉันรู้เธอก็หาบ้างนะลูกหมู อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว แต่แปลกจริงหน้าตาเธอก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ นี่ ไม่มีคนมาชอบเดี๋ยวเธอไปชอบใครเขาบ้างหรือไง
ไอ้มีน่ะมันก็มี แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันว่าฉันอยู่โสดๆแบบเนี้ยดีแล้ว สบายใจดี
แล้วแต่เธอแล้วกัน
จะให้ไม่ให้เนี่ยปีเตอร์
เนื้อทองผมไม่มีให้แล้ว และที่ผมเพิ่งให้ไปอ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเงินแค่30,000ใช้วันเดียวก็หมดแล้ว
ปีเตอร์ให้เนื้อทองมันไปเหอะจะได้จบ
ไม่ได้ช่วงนี้ฉันเก็บเงินอยู่
จะเก็บอะไรนักหนาเก็บไว้กอดตอนสิ้นลมหายใจหรือไง
ใช่ เงินมีมันก็ต้องใช้เพราะถ้าไม่ใช้มันจะเน่า
นี่เนื้อทองไอซ์ปีเตอร์เขาจะเก็บเงินไว้
ลูกหมู
ไม่สนล่ะ ถ้าเงินแค่นี้ขอแล้วให้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องให้ เฮ้ย นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยไอ มีแฟนก็เหมือนไม่มี พึ่งพาอะไรไม่ได้สักอย่าง น่าเบื่อ น่าเบื่อ น่าเบื่อ
เนื้อทอง ฉันว่า7 ปีที่ผ่านมาของแกมันดูไร้ประโยชน์มากๆเลยนะ แทนที่จะพาแกเดินไปข้างหน้า แต่นี่อะไรกลับพาแกถอยหลังลงคลอง เอ๊ะหรือว่า ไออาชีพรับซื้อของเก่าของแฟนแกมันจะไปไม่รุ่งแล้ว
ฉันว่าจริง
นี่พวกเธอเข้าใจปีเตอร์เขาหน่อยสิ ปีเตอร์เขาก็ทำงานหาเงินงกงก เนื้อทอง เธอเป็นแฟน เธอควรที่จะช่วยกันนะ
อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น นี่มันเรื่องของคนสองคน หนึ่ง สอง
ไปกันเถอะเนื้อทอง อยู่ไปก็เสียเวลา
ได้ แต่ก่อนไปฉันขอระบายลมณ์หน่อยนะ
เนื้อทอง
ไม่ต้องมาเรียกชื่อฉัน
ไม่เป็นไรนะปีเตอร์ ฉันเชื่อว่าสักวันแฟนแกจะเห็นความพยายามของแก
อืม ขอบใจนะ
เฮ้ยหงุดหงิด แกเชื่อฉันไหมไอ้ว่าฉันหงุดหงิด
เชื่อ ฉันเชื่อ ถ้าฉันเป็นแก ฉันก็รู้สึกแบบแกนั่นแหละ ปีเตอร์นะปีเตอร์ มีแฟนสวยขนาดนี้ยังไม่รู้จักตามใจอีก
โอเคเพื่อนแค่นี้แหละ ขอโทษครับ เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีละครับ เพราะถ้าคนสวยๆอย่างคุณเป็นอะไรไป ผมต้องรู้สึกผิดแน่ๆเลยครับ ว่าแต่คุณคนสวยมีแฟนหรือยังครับ ผมจีบได้ไหม ผมมีรถ มีบ้าน มีทุกอย่างที่
แต่งค่ะ เนื้อทองพร้อมเป็นเจ้าสาวของคุณค่ะ
โอเค ดีครับ ผมกำลังหาเจ้าสาวอยู่พอดี ไป
ไปค่ะ เนื้อทองนะคะ แล้วคุณล่ะคะชื่ออะไร
ชัดครับ
โห ชื่อเท่จังเลยค่ะ
หูยวาสนาเนื้อทองเนาะ
ทำไมไม่รับนะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
เอาลูกหมู
แกเป็นไรอ่ะ ทำไมทำหน้าเครียด
ก็เนื้อทองงอนฉันติดต่อไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้ว เนี่ยไม่ยอมรับสายฉันเลย
ๆแกก็ลองโทรไปง้อเขาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็หาย
อืม
เนื้อทอง ฮัลโหล ว่าไงต้า ฮะ อะไรนะ จริงเหรอ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีเรื่องอะไรเหรอปีเตอร์
มีสิ เธอไปกับฉันหน่อยนะลูกหมู
ฮะ ไปไหน
เป็นไงนะทอง ชอบแหวนเพชรที่พี่ซื้อให้ไหม
ชอบสิคะ แหวนเพชรเม็ดโตซะขนาดนี้ จะไม่ชอบได้ยังไง
นั่นสิครับคุณชัด ไหนจะสินสอดที่คุณชัดให้เนื้อทองอีก รวมๆก็500,000กว่าบาท เนื้อทองมันจะไม่ชอบได้ยังไง
จริงค่ะพี่ชาร์ต และการใส่ชุดเจ้าสาว ก็เป็นสิ่งที่น้าทองต้องการมาตั้งนานแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ชัด
ไม่เป็นไร มา พี่ขอกอดหน่อย
เนื้อทอง คุณเป็นแฟนผมคุณมาแต่งงานกับคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง มานี่
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
นี่แกจะทำอะไรเจ้าสาวฉันน่ะ
โอ๊ยปีเตอร์
มานี่
ปล่อยเจ้าสาวฉันนะ
ไม่ นี่มันแฟนของฉัน
แต่นี่ว่าที่เมียของฉัน ปล่อย
เฮ้ยปีเตอร์
อย่าไอ มันเป็นเรื่องของพวกเขา ให้พวกเขาเคลียร์กันเอง
ฉันบอกให้ปล่อย
ฉันไม่ปล่อย
เฮ้ยเจ้ายังไงวะ
แกเนี่ยจะเอาไง
ปีเตอร์ แกมาทางไหน ไสหัวไปทางนั้นเลยนะ
เนื้อทองเนื้อทองเรื่องมันเหรอ
ก็ใช่สิ เพื่อนฉันฉลาดไม่ได้โง่
นี่ ถ้าผู้หญิงเขาไม่เลือกก็กลับไปเถอะ สภาพอย่างแกไม่มีปัญญาดูแลเนื้อทองได้หรอก
ทำไมฉันจะดูแลไม่ได้ เนื้อทองเรามาแต่งงานกันนะตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ตอนนี้ผมเก็บค่าสินสอดได้ครบแล้วนะ นะเนื้อทอง
ไม่ ฉันจะแต่งงานกับพี่ชัด ฉันไม่มีวัน เอาชีวิตไปฝากไว้กับผู้ชายกระจอกของแก ปีเตอร์
จำใส่สมองของแกไว้ด้วยนะปีเตอร์ ว่าที่เนื้อทองเขาไม่เลือกแกเพราะแกมันจน
สินสอดที่นายเตรียมให้ฉัน มันคงจะน้อยนิดสิท่า
ไม่น้อยหรอกเนื้อทอง นี่คือสินสอดทั้งหมด
10 ล้าน เนื้อทองแกรีบบอกเลิกไอ้ชัดแล้วกลับไปขอปีเตอร์คืนดีเร็ว
นี่เราเลิกกันนะฉันรักปีเตอร์ฉันจะแต่งงานกับปีเตอร์
อ้าว
ปีเตอร์คะ เนื้อทองพร้อมเป็นเจ้าสาวให้คุณแล้วค่ะ
ฝันไปเถอะผู้หญิงหลายใจ ฉันไม่แต่งงานกับเธอแล้ว
ไอ้เอาไงดี
ไม่ต้องเอาไงทั้งนั้นแหละ ลูกหมู เราไปกันเถอะ
ปีเตอร์ปีเตอร์คะปีเตอร์กลับมาก่อนค่ะ
คุณชัดคุณชัด
พี่ชัดคะ
หยุด อย่ามาใกล้ฉันเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย
พี่ชัด
คุณชัดครับขอโทษแทนเนื้อทองด้วยนะครับ
ไม่ต้องมาพูดเอาแหวนฉันขึ้นมา
ไม่ให้ค่ะ
ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจ
คุณชัดครับ
ไอ้แกดูสิ
ลุย
เออฉันเพิ่งไปร่วมลงทุนมาหมดไปเกือบล้านเอ้ามันก็แน่อยู่แล้วฉันน่ะระดับผู้จัดการบริษัทเลยนะแต่เอาจริงๆฉันก็ไม่อยากทำงานประจำแล้วอยากไปเปิดบริษัทของตัวเองมากกว่าตอนนี้ก็รอทุนคืนอยู่เนี่ยเพื่อน เออได้ถ้าฉันเป็นมหาเศรษฐีเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงข้าวแกเดือนหนึ่งเลย เอองั้นแค่นี้นะเดี๋ยวฉันเข้าบริษัทก่อน โอเค หวังว่าจะได้ทุนคืนนะ ไม่งั้นฉันเจ๊งแน่ แถมอายเพื่อนอีก
หนูจ้ะหนู เดี๋ยวก่อนจ้า
มีอะไรป้า
คือว่าป้าขอเงินหนูสัก5 บาทได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ ป้าพูดว่าอะไรนะ
ป้าขอเงิน5 บาทจ้า
หืม
โอ้ย
ไม่ให้ นี่ป้าลูกหลานไปไหนเนี่ย ถึงได้ปล่อยป้ามาเดินของเงินคนอื่นเขาไปทั่วแบบนี้
เออเขาทำงานจ้าเขาไม่ได้อยู่กับป้า
โถโถโถ คนชราโดนทอดทิ้งนี่เอง
สรุปป้าขอหนู5 บาทหนูจะให้ไหม เงินนั้นแลกกับของในกระเป๋าป้า
ไม่ให้แล้วทำไมผมต้องให้ป้าด้วย ผมให้ป้าแล้วชีวิตผมจะเจริญขึ้นไหมจะได้เลื่อนขั้นเป็นประธานบริษัทเลยหรือเปล่า การให้เงินป้า มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
ไม่มีประโยชน์ยังไงเหรอจ๊ะหนู หนูก็ได้ช่วยคนไง
เอาอย่างนี้นะครับป้า คิดง่ายๆเลย สมมุติว่าถ้าเกิดผมมีเงินอยู่ 1,000 บาทป้าขอผมไป5 บาทผมก็เหลือแค่995แทนที่ผมจะมีครบพันกลายเป็นว่าผมต้องขาดแคลนเพื่อเอาเงินไปให้ป้า ป้าไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอครับ
แล้วหนูไม่สงสารป้าเหรอ เขาบอกว่าคนที่บริษัท LKT ใจดีแล้วมีน้ำใจนะ
ผมไม่มีหรอกครับน้ำใจผมมีแต่น้ำจิ้ม ป้าจะเอาไปจิ้มไก่ไหมล่ะครับ <laughs> ผมไปก่อนนะครับ และอย่าเที่ยวไปขอเงินใครเขาอีกนะครับป้า เพราะสังคมสมัยนี้เขาอาจจะไม่ใจดีกับคนสูงวัย <laughs> บ๊ายบายนะครับ อะไรนะวันนี้เจอแต่คนแปลกๆ
หืม กระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ของฉันนี่มันเลอค่าจริงๆ สมแล้วกับราคา300,000นี่สินะ วิถีคนรวยที่แท้ทรู อยากได้อีกสักใบจัง สาธุ ขอให้วันนี้คุยงานกับคุณออมสำเร็จด้วยเถอะ เพียง
เดี๋ยวก่อนจ้ะหนู
เรียกทำไมป้า ไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง
สวยจ้ะสวย เหมือนผู้ดีมีสกุลมากเลยจ้ะ
เอ้า ก็แน่นอนอยู่แล้วป้า ฉันน่ะเป็นลูกคุณหนู แล้วฐานะทางบ้านก็รวยมากด้วยนะ รวยแบบมีเงินใช้ไม่หมดไม่สิ้นเลยค่ะป้า
อ๋อจ้า
แล้วนี่ป้าเรียกฉันทำไม
อ๋อหนูบอกว่าหนูรวยใช่ไหมงั้นป้าขอเงิน5 บาทสิแลกกับของ
ไม่ ฉันไม่ให้ ป้าก็ดูครบ32ทำไมถึงมาเร่ขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้ เป็นขอทานด้วยไงป้า
เออเปล่านะจ๊ะป้าไม่ได้ขอหนูมากเลย เงินส่วนนี้มันเทียบไม่ได้กับทั้งหมดที่หนูมีเลยนะ
แล้วยังไงป้า เงินใครก็เงินมันไหม ถึงมันจะเป็นเงินแค่5 บาท แต่ฉันก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉัน ฉันว่านะ ป้าเอาเวลาที่ป้ามาขอเงิน ไปหางานทำดีกว่าไหม ถึงจะแก่ แต่ก็น่าจะมีงานให้ทำอยู่
หนูไม่คิดจะมีน้ำใจกับป้าหน่อยเหรอ
ไม่คิดแม้แต่นิดเดียวอย่ะ ป้าก็มีมือมีเท้า ถึงมันจะเหี่ยวจะย่นไปนิดนึงก็เถอะ แต่ฉันว่ามันน่าจะหาได้มากกว่าที่ป้าขอนะ
จ้าป้าไม่รบกวนหนูแล้วก็ได้หนูไปเถอะ
ดี เพราะฉันเสียเวลามามากพอละ
<sighs> คนรวยแต่ไม่มีน้ำใจแบบนี้สังคมไม่ต้องการหรอก
หนูมีเงินพออยู่จ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง จ้า แม่ใช้เงินที่หนูโอนให้ให้สบายใจก็พอ ลูกสาวแม่นะหาเงินเก่งอยู่แล้ว จ้าจ้าโอเคแค่นี้แหละหนูทำงานก่อน จ้า โกหกแม่แบบนี้จะบาปหรือเปล่าเนี่ย งานก็ยังไม่มีทำด้วย ค่านู่นค่านี่ก็ต้องหามาจ่ายให้ทันอีก แล้วเงินเดือนนี้ก็เหลือแค่1,000 กว่าบาท จะพอไหมเนี่ยเรา หวังว่าบริษัทนี้ จะใจดีรับเราทำงานนะ
มาป้าช่วย
คะ
หนูจะเข้าไปในบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะป้า หนูจะมาสมัครงาน
โอเคจ้าเดี๋ยวป้าพาเข้าไป
เออมันจะดีเหรอคะป้า
ดีจ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะถึงแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า เออ หนูพอจะมีเศษเงินสัก5 บาทไหม
พอจะมีค่ะ ป้าจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
เออคือว่าป้าไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกจ้ะจะเอาของมาแลกกับหนู
อ๋อ เดี๋ยวหนูลองหาก่อนนะคะ อ้าว มีพอดีเลยค่ะ แต่ว่า แค่5 บาทมันจะพอเหรอคะ คุณป้ามีเลขบัญชีไหมคะ ถ้ามีหนูจะได้โอนให้ เผื่อคุณป้าจะได้เอาไปกินข้าว
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องป้าเอาแค่5 บาทนี่แหละ
เออ โอเคค่ะป้า นี่ค่ะ
หนูให้ป้าหนูจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะป้า คนเรามันต้องมีน้ำใจแบ่งปันกัน เหมือนที่คุณป้าช่วยพาหนูเข้ามาในนี้ไงคะ
หนูนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆมาเดี๋ยวป้าจะเปิดกระเป๋าให้หนูเลือก
ต้องขอโทษคุณเนื้อทองด้วยนะครับ พอดีคุณออมเขาไปดูงานที่ต่างประเทศ เลขาวันเขาคงหลงหลงลืมๆนัดให้คุณเนื้อทองมาผิดวันนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ จะอีกกี่วันเนื้อทองก็รอคุยกับคุณออมได้
แหม คุณเนื้อทองนี่ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับเนี่ย
แหม คุณปีเตอร์ก็พูดเกินไปค่ะ
ไม่หรอกครับ ผมพูดจริงๆ เชิญทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นห้องล็อบบี้นะครับ ถ้าคุณเนื้อทองมาวันหลังก็มานั่งรอตรงนี้ได้
ค่ะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วเธอมาทำอะไรที่บริษัทนี้
เออ ฉันมาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงาน สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ
แต่ฉันมีความสามารถนะคะ
แต่ฉันไม่รับ
อ้าวทำไมล่ะหนู
อ้าวนี่ป้าอีกแล้วเหรอ อยากรู้นะใช่ไหม ได้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ก็ได้ ผมเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ ผมมีนโยบาย ไม่รับคนพิการเข้าทำงาน จบไหม
ถึงหนูคนนี้เขาจะพิการทางกายแต่เขาไม่ได้พิการทางจิตใจเหมือนพวกหนูนะ
นี่ป้าว่าฉันเหรอ
เปล่าจ้ะ ป้าก็แค่พูดในสิ่งที่ป้าเห็น
หืมป้า
ใจเย็นนะคะ คุณจะไม่รับฉันก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะป้า
ดี ออกไปทั้งคู่เลยนะ เพราะที่นี่ก็ไม่รับคนแก่เข้าทำงานเหมือนกัน
เดี๋ยวป้าไปจ้ะ แต่ป้าขอให้หนูคนนี้เลือกของของป้าก่อน
ไม่ได้
คุณปีเตอร์คะ ให้โอกาสป้าเขาเถอะค่ะ เพราะเนื้อทองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าในกระเป๋าโสโครกโสโครกใบนั้น มันมีอะไร
ก็ได้ครับ ป้า ผมให้เวลา5 นาที รีบเลือกแล้วก็รีบพากันออกไป โอเคนะครับ
จ้ะ
ผมว่ามันน่าจะมีแต่พวกเศษของเก่านะครับ
อ่ะ หนูเลือกได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ ของพวกนี้แลกกับเงิน5 บาทที่หนูให้ป้า เอาเลยจ้ะ หยิบเลย
นี่ป้า ป้ามีของมีค่าพวกนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ รวมๆในกระเป๋านี่เป็นล้านเลยนะ
ใช่จ้ะ ก็หลายล้านอยู่ หยิบเลยจ้ะหนู หยิบหลายๆชิ้นก็ได้
แต่มันมากเกินไปนะคะป้า หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
สำหรับป้ามันไม่มากเกินไปหรอกจ้ะ ป้าอยากให้
นี่ป้าเป็นใครกันแน่ทำไมถึงได้รวยขนาดนี้
ฉันเป็นแม่ของหนูออม เจ้าของบริษัทนี้
ผมเตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะครับคุณท่าน จะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งฉันที่บริษัทหนูออม
เฮ้ยไม่บอกคุณออมก่อนเหรอครับคุณท่าน เดี๋ยวคุณออมจะว่าเอาได้นะครับ
ไม่หรอก หนูออมเขาไม่ว่าฉันหรอกปะฉันพร้อมแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดฉัน ฉันอยากเป็นผู้ให้
เฮ้ยคุณท่านจะแต่งตัวชิวๆแบบนี้ไปเหรอครับ
ใช่ ฉันจะไปชุดนี้แหละ
แม่ของท่านประธาน
จริงเหรอคะ
จริงสิ ฉันตั้งท้องและเลี้ยงมาเองกับมือ
คุณปีเตอร์คะ แบบนี้น้าทองยังจะคุยงานกับคุณออมได้อยู่อีกเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตำแหน่งผู้จัดการของผมจะหลุดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย คุณป้าครับผมขอโทษกับทุกสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับ
น้าทองก็ขอโทษค่ะ น้าทองจะไม่พูดแบบนั้นใส่ใครอีกแล้ว ยกโทษให้น้าทองนะคะ
ครั้งนี้ฉันจะยกโทษให้พวกหนูนะ แต่จงจำเอาไว้ ว่าอย่าด่วนตัดสินคนอื่นที่รูปลักษณ์ภายนอก และจงมีน้ำใจกับทุกคน ถ้าอะไรช่วยเหลือได้ พวกหนูก็ควรช่วย ถึงพวกหนูคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อตนเอง แต่มันมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะ การให้คือการแบ่งปันความสุขให้คนอื่น และเมื่อเราเป็นผู้ให้ เราก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง
ค่ะคุณป้า
ครับคุณป้า พวกเราจะนำคำสอนของคุณป้าไปปรับใช้นะครับ
หนูก็จะเอาไปบอกต่อ แล้วก็ไปสอนคนอื่นด้วยค่ะ
จ้า คิดได้ก็ดีแล้วจ้ะ อ่ะ นี่ หนูไม่ต้องเลือกแล้วนะ ป้าให้หมดเลย
ขอบคุณนะคะป้า หนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลยค่ะ
ชลบุรีเขามีหมูเด้งอะเด้ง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็น